สวัสดีครับพบกับทางช่องช่างแฮกแปดสี่นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง การจูนคาบูนะครับวันนี้ เป็น Honda Click หนึ่งร้อยสิบคาบูตัวแรกนะครับ รถ มีอาการ กิน น้ำมันเยอะพอสมควรครับวันนี้ก็เลยจะมา พาปรับจูนนะครับแล้วก็ มีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับมา บอกเพื่อนนะครับใน ในในการปรับจูนปรับจูนรถคาบูนะครับ อันนี้จะไม่ จะ ผมทดสอบแล้วแต่จะ มาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ตัวนี้เดี๋ยวจะจูนนะครับนี่นมหนู เดินเบาบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้นะครับ น่าจะเกิดจากหลายๆส่วนนะครับ ตัวนี้มันเป็นคาบู แอล เอส มันก็เหมือนกันนะ อ่ะวิธีจูน เอา รอบเดินเบาก่อน นะครับ คุณจะใส่นมหนูเบอร์อะไรไปไม่รู้นะครับ จูนตาม สูตร standard เลยนะครับอากาศประมาณรอบครึ่ง สองรอบอยู่ประมาณนี้นะครับตั้ง ไอ ตัว slow นะ เร่งคาบู นะได้ไม่ได้ ถ้าตั้งไม่ได้นะครับ ให้เพิ่มนมหนูดูก่อนนะครับ นะ ถ้าตั้งไม่ได้ให้เพิ่มนมหนู อากาศไปก่อน นะครับ เอาจนกว่าจะตั้งได้นะครับ พอ พอตั้งได้แล้ว เรามาเช็คว่ามันพอดีแล้วหรือยังนะครับ ด้วยการเปิดโช้คนะ เปิดโช้ค ถ้ายกโช้ค แล้ว เครื่อง มันเร่งนะครับเร่งไม่ดับเลย แปลว่า นมหนูเรายังเล็กอยู่นะครับ ให้เพิ่มนมหนู อากาศขึ้นไป นะ แต่ถ้าเร่งโอ้ยถ้า ยกโช้คแล้วดับเลยแสดงว่าอันนั้นหนาไปนะครับ ส่วนคันนี้ก็คืออาการ เป็นอาการที่สองก็คือ เปิดโช้คแล้วดับเลยก็คือนมหนูอากาศ เยอะเกินไปนะครับมันเป็นอาการน้ำมันท่วมนะครับ แล้วเท่าไหร่พอดีนะครับ ก็คือ ยกโช้คแล้วนับ หนึ่งถึงสิบ อยู่ในช่วงระยะใดระยะหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ รถมันจะค่อยๆดับลงเองอันนั้นคือการจูนพอดีนะครับ อ่าผมจะใช้ ผมใช้สูตรนี้นะครับ ไอ แล้วนมหนูหลักอะนมหนูน้ำมันเนี่ย การจูนนะครับ อ่าวิธีผม ก็คือจะจูนหนาไว้ก่อน นะครับ จูนหนาแล้วก็ จะลองขี่ลองลองเร่งก็ได้นะครับ แต่ ส่วนมากผมจะลองขี่ นะครับ อ่า แล้วก็จูนหนาไปก่อนนะครับ ถ้ามันวัดวอดแสดงว่ามันหนาไป นะครับก็ลดลงมา ทีละเบอร์นะครับ อันนี้ก็จะประมาณนึงนะครับมันก็จะเป็น หลักๆก็จะเป็นการรอบเดินเบาแต่ต้นคันนี้กินน้ำมันเครื่อง เครื่องทำแล้วนะครับเป็นลูก standard อ่าเป็นลูกเดิมไซส์ห้าสิบนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ดีแล้วนะครับ แต่ว่ารถค่อนข้างกินน้ำมันอันนี้ผมจะจูนดูก่อน เพราะว่า ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ย ผมจะแปลงเป็นหัวฉีดเพราะว่าอุปกรณ์ผมก็เกือบจะครบแล้วนะครับแต่ก็ติดนิดๆหน่อยๆก็คือเรื่องการวางถังน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวถ้าจูนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะวางวางทงถังน้ำมันอะไรให้ดูเป็นไกด์ไลน์เบื้องต้นนะครับ พอดีผมก็มีถังของ คลิกร้อย อ่าตัวนี้เป็นคลิกร้อยสิบไอ ตัวแรก อ่ามันวางเลยมันไม่พอดีนะครับ มันมีส่วนติดส่วนนู่นส่วนนี่อยู่นะครับ เดี๋ยวต้อง ดูก่อนนะครับ ว่าจะสภาพไหนเพราะว่าปั๊มติ๊กเนี่ย ผมไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านี่ปั๊มแท้แพงชิบหายนะครับ แล้วเรามาทำกันเลยนะฮะเพื่อความรวดเร็ว อ่า เบื้อง